สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำทุกท่านนะครับ ให้รู้จักกับบริษัท จอยแอนด์คอย Corporation นะครับ ก่อนอื่นนะครับ บริษัทนี้นะครับสร้างแล้วก็ดำเนินกิจการมาแล้วนะครับ สิบสอง ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสาม นะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำบริษัทนี้ให้ท่านรู้จักกันในวันนี้เลยนะครับ บริษัท จอยแอนด์คอย Corporation นะครับ โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ บริษัทมีสำนักงานนะครับ โรงงานเป็นของตัวเองมีสาขาทั่วประเทศ และตอนนี้ยังขยายสาขาไปยังต่างประเทศอีกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ กัมพูชา ลาว พม่า มาเลเซีย เป็นต้นนะครับ ข้อสองนะครับ ผู้บริหารที่จบการศึกษาด้าน เอ็ม แอล เอ็ม โดยตรงนะครับ เป็นที่ปรึกษาสมาคมพัฒนาการขายตรงไทย เป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจ แล้วก็ คิดค้นพัฒนาระบบ e-wallet ที่สามารถทำธุรกิจได้ทุกที่พร้อมกับ บริษัทเราก็ยังมีการลงสื่อโฆษณาทีวีนะครับ เป็นของมีทีวีเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ช่องทีวี เจ ซี ที วี นะครับ มีการลงสื่อโฆษณาหนังสือพิมพ์และนิตยสารต่างๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็เรายังมีการสร้างห้าง Modern Trade แล้วก็จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ ข้อสามนะครับ บริษัทของเรามีสินค้ามากที่สุด สามารถตอบสนองผู้บริโภคได้ครบทุกช่องทางนะครับ และที่สำคัญสินค้าของเราไม่มีวันตกเทรนด์เพราะว่าสินค้าเราไม่ได้อยู่ในกระแสเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เรามีสินค้าที่ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคครบทุกด้านเลยนะครับ ข้อสี่ แผนการตลาดของบริษัทเรานะครับทำง่ายและก็มั่นคงนะครับ ข้อห้า บริษัทมีการฝึกอบรม มีระบบฝึกอบรม มีทีมงาน มีหลักสูตรต่างๆนะครับ สอนให้ทุกท่านนะครับ ได้ทำธุรกิจได้อย่างถูกต้องและสามารถนำพาธุรกิจของท่านและก็องค์กรไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริงนะครับ โดยที่วันนี้นะครับ บริษัท จอยแอนด์คอย ของเรามีสโลแกนที่ว่าโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคงนะครับ และพวกเรามักจะเรียกกันสั้นว่าโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบนะครับ ก็ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่บริษัทบริษัท จอยแอนด์คอย Corporation จำกัดครับ วันนี้นะครับสำนักงานใหญ่ของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี บนพื้นที่กรรมสิทธิ์ของตัวเราเองนะครับ ลงจากสะพานพระนั่งเกล้า ห้าร้อย เมตรไปทางบางบัวทอง จะเห็นตึกอาคารแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นสาขาอยู่ที่สาขารัชดา อยู่ที่สี่แยกห้วยขวางตรงข้ามกับโรงแรมรัชดาซิตี้นะครับ โดยที่ทั้งสองสาขานะครับ มีการให้ข้อมูลกับนักธุรกิจที่สนใจทำธุรกิจวันละสองรอบ คือรอบบ่ายสองโมงแล้วก็รอบหกโมงเย็นนะครับ ท่านสามารถนำตัวเองนะครับนำพาตัวเองและผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษา เข้ามาเรียนรู้ทั้งสองสาขานี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในห้างสรรพสินค้าของเราก็มีนะครับ เป็นโมเดล เอ่อ เป็นห้างที่สาขาเดอะมอลล์งามวงวานตรงชั้นห้านะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลของร้านจะไม่มีที่ประชุมนะครับ เป็นที่ให้เห็นว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ครอบคลุมยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีสาขาที่ต่างจังหวัดมากมายนะครับ แล้วก็ต่างประเทศนะครับ อย่างสาขากัมพูชานะครับ ที่ประจวบนะครับ ก็มีจันทบุรี ลพบุรี อยุธยา ชัยนาทนะครับ พิษณุโลก ราชบุรี ขอนแก่นก็มีนะครับ ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็อย่าง ทางภาคเหนือของเราที่ดังๆอยู่ก็มีจังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ก็ อยู่ใกล้ๆกับห้าแยกหอนาฬิกานะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะสร้างเป็นห้างโมเดิร์นเทรดด้วยนะครับ ก็ซื้อที่แล้วนะครับ อยู่ที่ปากทางเข้าโรงพยาบาลศรีบุรินทร์นะครับ ธุรกิจนี้ก็กำลังขยายเติบโตอย่างมากนะครับ ในทางเขตภาคเหนือน่าจับตามองมากเลยนะครับ เราก็มาดูนะครับ คณะผู้บริหารของเรานะครับ นำโดยท่านดอกเตอร์สมชายหัชลีลหานะครับ ท่านเองเนี่ยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาด้านการบริหารที่สถาบัน เอ ไอ ที มา ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งท่านได้นำองค์ความรู้ของท่านเนี่ยมาพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค วันนี้ตัวท่านเองนะครับ ต้องการให้ผู้คนที่เข้ามาอยู่ในบริษัท จอยแอนด์คอย เราเนี่ย ได้กินดีอยู่ดี และที่สำคัญนะครับ มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือท่านดอกเตอร์กฤติพัฒน์หัชลีลหา ก็เป็นภรรยาของท่านดอกเตอร์สมชายหัชลีลหานะครับ เป็นผู้หนึ่งที่ได้ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับสมุนไพรจีนนะครับ แล้วก็มีใบประกอบโรคศิลป์ถึงสามใบ และเป็นผู้ที่คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องราวของสุภาพสตรีเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางเวชสำอางนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านอนุวัฒน์ธรรมทัศน์ ท่านเป็นอดีตเลขาธิการคุ้มครองผู้บริโภคคนแรกของประเทศไทย ปัจจุบันเกษียณอายุและเข้ามาเป็นที่ปรึกษาประธานบริษัทของเรานะครับ ตลอดระยะเวลาที่ท่านรับราชการเนี่ยท่านก็มองเห็นว่าบริษัทของเรามีความมั่นคงมีความโปร่งใส ดังนั้นเมื่อท่านเกษียณอายุแล้วท่านจึงเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานบริษัทของเราครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านพลตำรวจตรีสุชาติกาญจนวิเศษ อดีตรับราชการตำรวจดูแลเรื่องเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับประเภท คดีเศรษฐกิจต่างๆนะครับ เมื่อท่านเกษียณอายุท่านก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านประธานบริษัทของเราอีกท่านหนึ่งครับ เพราะว่าท่านเห็นว่าบริษัทของเรามี การจ่ายผลการตอบแทนให้กับสมาชิกอย่างโปร่งใสชัดเจนยุติธรรม และที่สำคัญบริษัทมีความ คุณธรรมนะครับ มีคุณธรรมและจริยธรรมอีกด้วย ซึ่งผู้นำทั้งสามนะครับ โดยคุณอนุวัฒน์ธรรมทัศน์ท่านดรสมชายอาชีพลีลหา แล้วก็ พลตำรวจตรี สุชาติกาญจนวิเศษนะครับ ก็ได้เป็นผู้นำในการก่อตั้งสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยนะครับ เพื่อ ให้ผู้ที่ทำธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยได้รับการรับรองจากภาครัฐนะครับ ปัจจุบันเรามีการอบรมมาตรฐานวิชาชีพตัวแทน ซึ่งผู้ที่สามารถผ่านการฝึกอบรมแล้วเนี่ยจะได้รับใบอนุญาตจากสคบเป็นการรับรองว่าธุรกิจเนี้ย สร้างความมั่นคงให้ตัวเองได้จริงนะครับ และที่สำคัญเป็นการยอมรับจากภาครัฐแล้วด้วย บริษัทจอยแอนด์คอยของเรานะครับ ได้ทำการ จดทะเบียนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ได้รับ รางวัลต่างๆมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น รางวัลพระราชทานเทพทองครั้งที่ หก ประเภทองค์กรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็โล่รางวัล ประกาศเกียรติคุณต่างๆมากมายทั้งจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับที่น่าภาคภูมิใจก็คือเราได้รับรางวัล อาเซียน Business Award ในสาขานวัตกรรมธุรกิจแนวใหม่ที่ประเทศดูไบ นะครับ ตัวนี้เราก็ ชนะเลิศได้มาเป็นที่หนึ่งน่าภาคภูมิใจมากนะครับ นอกจากนั้นบริษัทเราก็ ยังได้ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ทั้งป้ายบิลบอร์ด แล้วก็ป้ายโฆษณาติดรถเมล์ต่างๆ หก สาย ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีเคเบิลทีวีมี ช่องทีวีเป็นของตัวเองนะครับ จานดำนะครับ ช่อง เจ ซี ที วี นะครับ แล้วก็ท่านประธานก็ยังได้รับเกียรติให้บทสัมภาษณ์กับนิตยสารดังๆต่างๆ เช่น Business Owner Leader Time ตลอดจนหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายอย่างตลาดวิเคราะห์เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้บริษัทของเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำธุรกรรมนะครับ ตรวจสอบเช็คสายงานนะครับ ดูความโปร่งใส ของการทำธุรกิจ ได้ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ และอีกเว็บหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ jc ดอท คอม นะครับ นอกจากนี้แล้วท่านประธานก็ยัง คิดค้นระบบ e-wallet นะครับ เป็นระบบ กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถให้นักธุรกิจนะครับ สร้างสายงานได้ด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนะครับทำธุรกรรมผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ต้องมาที่สาขาหรือศูนย์ของบริษัทได้เลยนะครับ ก็ไปใช้บริการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วอลเล็ต นะครับ นอกจากนี้นะครับ บริษัทเราเนี่ยก็ยังทะยานขึ้นจากร้านขายตรงสะดวกซื้อเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อหรือ Modern Trade ซึ่งได้ลงพื้นที่ไปแล้ว เจ็ด สาขานะครับ ก็คือสาขาขอนแก่น สาขาหาดใหญ่ สาขาพิษณุโลก สาขาเชียงใหม่ สาขาชลบุรี สุราษฎร์ธานี และก็สาขาสุขาภิบาลสามนะครับ ซึ่งพื้นที่ในการทำห้างนะครับ มีขนาดตั้งแต่ สอง ไร่ขึ้นไป โดยห้างชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้างสรรพสินค้ากว่า สองหมื่น รายการ ไว้ให้สมาชิกได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นแหล่งการเรียนรู้ในการทำธุรกิจของนักธุรกิจแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็ในอนาคต หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าบริษัทได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ โดยได้ปรึกษากับบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับ ในการเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตด้วยนะครับ และพันธมิตรทางการค้าของบริษัทเรานะครับ ก็มีมากมายนะครับ อย่างเช่น Unilever สหพัฒน์ ดิสแฮม แมคโคร นะครับ เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ บริษัทชั้นนำต่างๆนะครับ ก็เข้ามาเป็นพันธมิตรทางการค้ากับเรานะครับ และบริษัท จอยแอนด์คอย Corporation ของเราก็มีกลุ่มสินค้ามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของกลุ่มเกษตรกร กลุ่มความงาม กลุ่มพลังงาน กลุ่มสุขภาพ กลุ่มรถยนต์ กลุ่มสื่อสารนะครับ มากมายเลยนะครับ ครอบคลุมในการดำเนินชีวิตประจำวันของทุกท่านนะครับ ก็ขอยกตัวอย่างนะครับ บริษัทแบ่งกลุ่มสินค้านะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ก็คือกลุ่มของยาน้ำสมุนไพรโยงเหิงนะครับ ยาน้ำสมุนไพรโยงเหิงเนี่ยเรามีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลไซม้า ขึ้นทะเบียนยานะครับ เป็นยาโบราณเลขที่ จี สองสี่สี่ทับสี่สาม นะครับ สรรพคุณของสมุนไพรจีนตัวนี้ก็คือช่วยบำรุงบำบัดนะครับ ฟื้นฟูและปรับสมดุลของอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวของอาหารเสริมนะครับ ปัจจุบันอาหารเสริมเนี่ยมีมากมายนะครับ สินค้าของ จอยแอนด์คอย เนี่ยอยู่ในทั้งอยู่ในความนิยมนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของสุภาพสตรีนะครับ ในในเรื่องของอินเทรนด์ตอนนี้ก็เรื่องผิวพรรณนะครับ ที่ทำให้ขาวทำให้สวยใสนะครับต่างๆนะครับ แล้วกลุ่มของเครื่องสำอางนะครับ เรามีมากมายทั้งกลุ่มที่ดูแลผิวพรรณ แล้วก็แต่งแต้มเติมสีสันนะครับ และกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์นะครับ สามารถดูแลได้ทั้งภายในและภายนอกรถยนต์เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ กลุ่มที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มสินค้าเกษตรนะครับ เรามีทั้งปุ๋ยนะครับ มีปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มีสารเร่งการเจริญเติบโต มีสารกระตุกรวงข้าว มีฮอร์โมนต่างๆนะครับ มากมายครอบคลุมระบบทางการเกษตรทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญนะครับเราก็มี กลุ่มของประกันภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยทางด้านพรบภาคบังคับ ประกันไฟประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพที่ให้การคุ้มครองรักษาในโรงพยาบาลนะครับ และประกันในลักษณะของการออมเงิน โดยมีพันธมิตรกว่า ห้าสิบ บริษัทชั้นนำของเมืองไทยเข้ามาร่วมกับบริษัทจอยแอนด์คอยของเรานะครับ และ ที่บริษัทของเราได้รับรางวัล นวัตกรรมการตลาดแนวใหม่ เพราะว่าเราได้คิดค้นพัฒนาเป็นร้านแรกของไทยนะครับ หรือของโลกเลยก็ได้ว่าได้นะครับ ที่นำเอาขายตรงแล้วก็สะดวกซื้อมารวมกันนะครับ เป็นร้านจอยมาร์ทนะครับ ที่แปลงรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับ ซึ่ง สินค้าอยู่ในจอยมาร์ทเนี่ยจะเป็นสินค้าทุกกลุ่มที่ทุกท่านใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน ปัจจุบันเราซื้อสินค้าพวกนี้แล้วเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยเราซื้อแล้วไม่ค่อยจะได้รับผลการตอบแทนที่เออคืนมาเท่าที่ควรนะครับ แต่วันนี้ เรานะครับ มีวิธีการใช้สินค้านะครับ บริโภคสินค้าในชีวิตประจำวันแล้วสามารถมีผลตอบแทนคืนกลับมาได้นะครับ โดยที่ตัวท่านนะครับ ตัวท่านเองนะครับจะได้รับผลตอบแทนจากบริษัท แล้วก็ กรณีที่ท่านไปแนะนำบอกต่อเพื่อนหรือญาติของท่านนะครับ เพื่อนและญาติของท่านก็จะได้รับผลตอบแทนจากบริษัทเช่นกันนะครับ ก็บริษัทก็จะแปลงกลับมาเป็นรายจากราย จ่ายมาเป็นรายรับให้กับท่านเช่นเดียวกันครับ นี่คือเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบริษัทของ จอยแอนด์คอย แล้วก็สินค้าในกลุ่มของ จอยแอนด์คอย นะครับ ส่วนเรื่องราวของการสร้างรายได้ ต่างๆนะครับ ก็ขอให้ท่านติดตามชมได้ในวิดีโอในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ